สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพียวชาแนลค่ะวันนี้หันญาติแวะมาชิมกาแฟโอมตินที่บ้านค่ะ ลุงต้วน ใครๆก็รู้จักดีในเขตอำเภอกุสุมานลุงต้วนสวัสดีครับแน่
สวัสดีครับมากาแฟอยู่ <laughs>
<laughs> กระเต่าได้เด้อกระเต่ากระเต่าเลยลุงเอ้ย
พอดีพอดีพอดี
อีเปอร์เทมะไหน
นี่นะกินยัง
เปิดเสียละเปิดเสมเอ้ยเปิดอยู่เสมเอ้ย
กลับบ้านเรา
หาปลาอยู่บ่มันนี่
ฮะ ปลาเล็กปลาน้อยนะ
นัวที่กาแฟอมตินเย่
เสียบดี เสียบดีเสียบดี ทำร้อยไป
เราสิแวะพานาบ้านแม่เพียวชาแนลตลอดคู่เศร้าเอิ้นใส่คู่เศร้าญาตินี่ญาติทางกุสุมานนี่
อย่าแต่คุณสกอยบ่แม่นอย่าแต่คุณสมาน
กุสกอยเนาะ แต่เรานอนอยู่กุสุมานนอนอยู่แถวๆสถานีไทโซ่เนาะตะต้นเนาะ
โอ้แซ่บเว้ยกาแฟรุ่นนี้เว้ย
กาแฟผสมโอวัลติน มีแห้งท้องเลยอุ่นๆ
มีแห้งทองยาว
<laughs> เราสิมีจักรยานคู่ชีพเรา
เดี๋ยวจักรยานคันใหม่ดิ
เราบ่ขี่ดอกไอ้มอซอกมอไซค์นะ
ถ่าย ลงเลยเดี๋ยวถ่ายลงเลย
นี่จักรยานคู่ชีพเรา
มีแห้งอย่างนี้
<laughs> นี่จักรยานคู่ชีพเราแล้วก็มีไม้พร้อมไม้หันบ่แม่นหยังค่ะเอาไว้บ่แม่นป้องกันตัวเอาไว้ตีหมาค่ะ หมามักไล่เรา ทั้งซอย ถ้าเราขี่มาแต่โพธิสีเมื่ออิโนสะอาดกันไล่ตั้งแต่เฮือนนี่แม่เพียวชาแนลจนสุดปากทางโนสะอาดไปเลยหมาหัน มีอาวุธพร้อมหนังสติ๊ก
มีแห่พร้อม
แห่พร้อมหาปลาหาเสีย
มียางติ๊กพร้อม
ยังสติ๊กเป็นโกย <laughs> ผ่านหน้าบ้านเราสิห้องใส่ตลอดดอกโอ้บ่ไล่หันนกเนาะเพิ่นเราสิ แล้วแม่เพียวก็บอกว่าเจ้าผ่านเจ้าก็ไล่ให้แน่นะนกก็ดี แต่ก็พากันหัวแหละเว้าหยอกเราหัน จักรยานคู่ชีพเราค่ะใครเห็นใครนั่นก็ทักทายแกได้นะคะ
ปกติกับจักรยานเก่า
ปกติก็จักรยานเก่านี่แกดาวมาใหม่
แต่ก็พังแล้ว คนซื้อให้
<laughs> แกดาวมาใหม่ อันนี้ คู่หูเพิ่น <laughs> ผู้เฒ่าคู่หูเพิ่น เบิ่งจากแซบบ่แซบจนเคาะฮัดแก้วนะคะพี่น้องผู้ชม
มันอึด <laughs> มันอึดหลาย จะกินแห้งหลาย
เบิ่ง แซ่บนัว
แซ่บ
ใครเห็นตาต้วนมองใดก็ทักทายแกได้นะคะ แกนิสัยดีค่ะ บ่ได้ขี้องเด้อตาต้วนนี่เด้อเราเว้าเมิดน้ำไผก็ดี เอิ้นหาเมิด ถ้าขี่ตั้งแต่ปากทางโนนสะอาดก็เอิ้นหาตั้งแต่โนนสะอาดไปจนฮอดไอ้สุดเฮือนไอ้ แม่เพรียวชาแนลแหละ
มาพลิกกึบ
ฮอดโพธิกึบ
กลับมาคือเก่า
<laughs> แกเที่ยวเส้นกุสุมานโพธิเป็นว่าเล่น แกเที่ยวนะไปทางนั้นไปทางนี้อยู่ จับ
รอบ
รอบอาณาจักร
รอบนาจักร
มีทางลัดของเราอีกส่วนตัวเราอีกเราฮู้หมดมองใดมองใด ไปมองใดกับพ่อแต่ลาว ตาต้วนนี่ ทักทายแกได้นะคะ
ไปน้องเบนก็ฮอดน้องเบน ไปกุดก็ฮอดเห็นอยู่กุดไปกุดฮูก็เห็นอยู่กู
<laughs> คนดังเนาะ
คนดังเหรอ
ตาต้วนคนดัง ขอบคุณค่ะขอจบคลิปแค่นี้นะคะกาแฟเกกะ กินหมดแล้วเกกะสิเดินทางต่อ ฝากติดตามช่องแม่เพรียวชาแนลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ตาต้วนค่ะตาต้วน